ตัว motion blur ดูมีชีวิตชีวาแล้วก็ดูสวยขึ้น track วัตถุหรือว่าติดตามวัตถุกดค้างไว้แบบนี้ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันใน EP ที่ 2 แล้วนะครับ ก็วันนี้ยังอยู่ในเรื่องแอปพลิเคชันของ Insta One R เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการ reframe เมื่อเพื่อนๆได้ไปถ่ายวิดีโอภาพนิ่งมาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องมา reframe เพื่อจะโพสต์ลงโซเชียลหรือว่านำไปตัดต่อในแอปอื่นๆอีกนะครับ ก็วันนี้จะเป็นเรื่องของการ reframe แล้วก็การตัดต่อผ่านตัวแอป Insta One R ใน EP 1 นะครับ ผมสอนดาวน์โหลดเข้ามาเก็บไว้อยู่ในแอปพลิเคชันแล้วจะมาลอง reframe กันดูนะครับสำหรับคลิปวันนี้มาเลยครับ เราเข้ามาที่อัลบั้มตรงนี้นะครับ กดเข้ามาถ้าเกิดเรากดไปที่แคมราตรงนี้นะครับ หรือว่ากล้องเนี่ยมันจะขึ้นแบบ disconnect อยู่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าใน EP แรกเนี่ยเราดาวน์โหลดฟุตวิดีโอต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชัน Insta One R เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ local ตรงนี้นะครับ กดติ๊กไป อันนี้ฟุตวิดีโอต่างๆเนี่ยที่เราดาวน์โหลดมาเก็บไว้จะโชว์ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งนะครับ เราเลือกมา1 footage นะครับที่เราต้องการที่จะตัดต่อ ผมเลือกเป็นฟุตนี้นะครับ อันนี้คือ footage นะครับที่ผมได้ถ่ายมาฟุตก็จะเป็นประมาณนี้มันจะหมุนไปหมุนมานะครับ มันจะไม่ล็อกอยู่กับเพราะว่าเรายังไม่ได้ reframe นะครับ ถ้าเกิดเราส่งออกไปแบบนี้ฟุตวิดีโอที่ได้เนี่ยมันก็จะหมุนไปหมุนมาไม่มีการล็อกตำแหน่งนะครับ มันก็จะหมุนไปตามทิศทางของกล้องเนี่ยที่เราหันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมา reframe กัน โดยการเลือก reframe ได้ 2 แบบนะครับ 1 คือเราเลือกจุดเองได้กับ 2 คือการ track วัตถุนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไป reframe กันนะครับ เรามารู้จักฟังก์ชันต่างๆ ที่อยู่ในหน้าการ reframe ตรงนี้ก่อนนะครับ เริ่มจากแถบนี้นะครับ แถบที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ รูปดาวนะครับ ถ้าเกิดเรากดติ๊กให้มันเป็นดาวสีเหลืองเนี่ย มันคืออะไร มันคือวิดีโอที่เราชอบนะครับ เราก็ไปดูที่มันเป็นรูปดาวตรงนี้นะครับ เผื่อว่าเราจะมาหาทีหลังเนี่ย เราไม่ต้องไปค้นหาในฟุตวิดีโอที่มันเยอะๆนะครับ เราก็มาเลือกจากตรงนี้ได้ที่เราดาวไว้ตรงนี้ เราก็มาเลือกได้เลยนะครับ ต่อไปก็คือ mark จุดนะครับที่เป็นธงเมื่อเรากดธงสีเหลืองๆตรงนี้ อันนี้คือเรา mark ไว้ก่อนว่าเราจะกลับมา reframe ตรงนี้เพิ่มนะครับ หรือว่า mark จุดว่าเราจะ reframe แค่ตรงนี้ถึงตรงนี้ แล้วถ้าเกิดเราไม่ใช้นะ เราก็เลื่อนไปให้มันตรงนะครับ ให้ธงขึ้นสีเหลืองแบบนี้ แล้วเราก็กดติ๊กออก ตัวถัดมาครับที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีขีดปักลงมานะครับ ตรงนี้เรากดเข้าไปมาดูที่ตัวแรกก่อนเลยครับ จะมี trim นะครับ ก็คือตัดหัวตัดท้าย เมื่อเรากดเข้าไปครับ ให้สังเกตดูลูกศรนะ ถ้าเกิดสีเหลืองขึ้นที่ลูกศรด้านหน้านะครับ ก็คือการตัดเฉพาะส่วนหน้า ถ้าเกิดขึ้นด้านหลังครับ เรากดไปติ๊กที่ด้านหลัง ก็คือตัดเฉพาะส่วนหลังออก สมมุติว่าส่วนหลังเนี่ยเราไม่ได้ใช้เราตัดออกครับ trim ออก แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจุดนี้จังหวะนี้เราไม่ได้ใช้เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆครับจนถึงจังหวะที่เราใช้เราก็กด trim ที่ตรงนี้เลยนะครับ กดออกไปเห็นไหมเราก็จะได้ฟุตวิดีโอ เท่าที่เราตัดทิ้งหัวท้ายไปนะครับ หรือว่า trim หัวท้ายไปเสร็จสรรพเรียบร้อย ต่อมานะครับ speed ตัวนี้เราสามารถที่จะเร่ง speed มันได้นะครับ ให้เป็นแบบ Time Lapse หรือว่า Motion Lapse นะครับ ก็ตัวนี้จะมีให้เราเลือกตั้งแต่1/4x นะครับ1/2x อันนี้คือ slow motion นะครับ แล้วก็ 2x เนี่ยจะเริ่มเร่ง speed ความเร็วขึ้นมาแล้วนะครับ มี 4x 6x นะครับ จนถึง 16x เนี่ยจะเป็น Hyperlapse นะครับเขาจะมีชื่อบอก 32x 64x เนี่ยก็จะเป็นเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็มันจะมีตัว motion blur นะครับ ตัว motion blur ตัวนี้จะช่วยทำให้วิดีโอ time lapse ของเราเนี่ยดูมีชีวิตชีวาแล้วก็ดูสวยขึ้นมากๆนะครับ ซึ่งยังไม่มีกล้อง Action Cam ตัวไหนนะครับที่เป็นกล้อง 360 องศา มาเร่ง speed แล้วแถมยังเพิ่ม motion blur ให้เราด้วยนะครับ motion blur เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆแบบ The Flash นะครับ มันจะวูบไปเลย ต่อมาครับจะมีฟิลเตอร์ให้เราเลือกใส่ด้วย ค่าสีต่างๆเนี่ยเราเลือกได้ ถ้าเกิดเราเลือกฟิลเตอร์นี้ใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราเลือกฟิลเตอร์ UN3 นะครับ เรากดติ๊กไปทีนึงเนี่ยเราสามารถเลือกความเข้มของฟิลเตอร์ได้นะครับ ตั้งแต่ 100 จนถึง 0 เลย ก็ดูกันว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใส่สัก 50 สวยกว่าก็เลือกไปตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ตรงนี้แล้วด้านบนนะครับมันจะมี Beauty ด้วยนะครับ ก็คือทำให้หน้าเนียนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมเลือกอีกฟุตหนึ่งมา Beauty นะครับเราสามารถปิดถ้าเกิดเราเปิดครับ มันจะมี 3 ระดับนี่เห็นไหมน่าจะสว่างใสขึ้น อันนี้แบบธรรมดาแบบกลางแล้วก็แบบสูงสุดเลย น่าจะเนียนแบบสุดๆไปเลยนะครับสำหรับวิดีโอ ถ้าเกิดสาวๆเนี่ยต้องการที่จะหน้าเนียนก็เข้ามาเปิดโหมด Beauty ตรงนี้ได้เลยนะ เรากลับมาที่คลิปเดิมของเรานะครับฟิลเตอร์ผ่านไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีการปรับตั้งค่าแสงเองนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นการปรับความสว่าง แล้วก็จะมี color นะครับเขาเรียกว่าอุณหภูมิของสีนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงินกับสีส้มแบบนี้ เราพอใจที่ให้อุณหภูมิมันอยู่ประมาณไหน เย็นๆ ดูเย็นๆก็ออกสีน้ำเงินนะครับ ดูร้อนๆหน่อยก็ออกสีส้มแบบนี้ แล้วมาตัวที่ 3 ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น contrast นะครับ เมื่อผมปรับไปเนี่ยความเข้มของ contrast ก็จะเพิ่มขึ้น หรือว่าลดน้อยลงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะไม่ยุ่งกับมัน ผมจะให้มันอยู่เท่านี้นะครับ แล้วต่อมานะครับก็จะมีความสดของสีนะครับ saturation นะครับ ความสดได้ตามใจชอบเลย สดมากสดน้อยก็เลือกเลยครับ ตั้งแต่ และต่อไปก็จะเป็นไฮไลท์นะครับสังเกตส่วนสว่างสีขาวนะครับ เมื่อเราเปิดไฮไลท์เนี่ยสังเกตดูที่ท้องฟ้านะครับถ้าเกิดเราต้องการเก็บท้องฟ้าไว้เราอาจจะลดไฮไลท์ลงนะ มันจะได้เห็นสีฟ้าๆของท้องฟ้าแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็น Shadow นะครับ ก็คือส่วนที่มืด เราดูส่วนที่มืดต่างๆนะครับ ตามขอบพงหญ้าพวกนี้ที่มืดปุ๊บ มันจะกระทบกับส่วนที่มืด ดูตรงหน้าผมก็ได้ทำให้เปิดรายละเอียดส่วนมืดได้ดีขึ้น ก็มาปรับที่ Shadow ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Multi View นะครับ ซึ่งเป็นตารางแบบนี้ มีแบบกลมๆ สังเกตกลมๆ ตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้เราสามารถเลือกให้กลมๆ เล็กๆ ตรงนี้เราเลื่อนไปเลย อยากให้มันไปอยู่ที่วัตถุตรงไหนเนี่ยเราก็เลือกเข้าไปแบบนี้นะครับ หรือว่าเลือกเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยม หรือว่าเลือกเป็นครึ่งต่อครึ่งแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นภาพของเลนส์2เลนนะครับ เลนส์ด้านหน้ากับเลนส์ด้านหลังอะไรตรงนี้ เราก็สามารถที่จะเลือกปรับมุมได้เหมือนกันแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบ 360 องศาธรรมดาก็คือหมุนไป ต่อมาก็จะเป็น Music ตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่เพลงที่อยู่ในแอปพลิเคชันของเขาได้ หรือว่าเราจะดาวน์โหลดมาจาก iTunes ก็ได้นะครับ หรือว่าปิดไปเลยก็ได้ เพลงเขาเนี่ยก็มีให้เราเลือกแบบเยอะมากๆนะครับ เราสามารถที่จะใช้เพลงในนี้ได้เลยแบบนี้ผมเลือกไปแล้วก็ติ๊กถูกนะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มเสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยได้เลยแบบนี้นะครับ ลอง play ดูนะครับ เห็นไหมมันก็จะมีเพลงขึ้นมาให้แบบนี้นะ ซึ่งเพลงของเขาก็จะมีหลากหลายอารมณ์มาก เราสามารถเข้าไปเลือกได้เลย เมื่อเราทำความรู้จักกับตัวนี้ไปแล้ว ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับตัวนี้ครับ อัตราส่วนของมุมภาพวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งนะ ที่เราเห็นอยู่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็คือ 16:9 อัตราส่วนยอดฮิตนะครับ แล้วก็จะมี 2.35 ต่อ 1 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ wide screen มากๆเลย เห็นไหมมันจะเล็กลง แล้วก็จะเป็น 9:16 นะครับ คือแนวตั้ง แล้วก็จะมี 1:1 ครับ ก็คือขนาดของ Instagram 16:9 วนกลับมาที่เดิม มาถึงตรงนี้ครับ ตรงที่มันเป็นสีเทาๆตรงนี้ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แอป Insta One R นะครับทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆ ตัวนี้ก็คือ AI นะครับ โหมด AI แล้วผมเลือกเป็นฟุตนี้นะครับปุ๊บ แล้วผมก็เลือกไปกดที่ AI ตรงนี้ เขาจะทำการ track วัตถุต่างๆที่เคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็แยก footage ออกมาให้เราตรงนี้ เรียบร้อย อย่างคลิปนี้นะครับเขาแยก footage ออกมาให้เราเนี่ยเป็นทั้งหมด 6 ฟุต เราก็สามารถที่จะเลือกดูทีละฟุตได้เลย เราก็ดูมุมภาพเลยว่ามันล็อกใคร เขาจะล็อกคนนั้นไว้ อันนี้เขาจะล็อกวัตถุต่างๆ แล้วก็แยกคลิปออกมาให้เราเป็นแบบสั้นๆนะครับ เราก็สามารถที่จะติ๊กฟุตต่างๆเนี่ยแบบนี้แล้วก็ save ผ่านไปกับโหมด AI นะครับ เรามาดูการ reframe กันแล้วครับ คราวนี้เราสังเกตเราสามารถเลื่อนแถบตรงนี้ไปได้นะครับซ้ายขวาแล้วก็มันจะมีตรงกลางเนี่ยจะมีเครื่องหมายบวกแล้วก็กลมๆสีเหลืองๆล้อมรอบอยู่นะถ้าเกิดเราบวกจุดนี้ปุ๊บอันนี้คือการ reframe mark จุดแล้วนะครับเราเลือกไปแล้วจุดที่ 1 พอเราเลือกจุดที่1เนี่ยเราสามารถมาเลือกมุมภาพได้ด้วย อย่างเช่น Ultra Wide นะครับ Ultra Wide เนี่ยก็คือมุมภาพที่เราเลือกอยู่นะตอนนี้แล้วก็จะมี Wide นะครับก็จะแคบลงมานิดนึง Linear นะครับก็จะแคบลงมาอีกแล้วก็ Narrow นะครับอันนี้ก็คือแคบเลยนะครับแถมยังมีแบบ Tiny ด้วยนะครับ Tiny ก็คือมุมภาพแบบกว้างๆเลยนะกว้างมากๆเลยแบบนี้นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเลื่อนไปซ้ายขวาดูมุมภาพต่างๆมุมหน้ามุมข้างหรือว่ามุมหลังอันเนี้ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้เลย mark จุดนี้นะครับแล้วผมจะเลือกมุมภาพเป็น wide นะครับเลื่อนมา mark อีกจุดหนึ่งแล้วลองเปลี่ยนเป็น wide แบบธรรมดาดูเลือกอีกจุดหนึ่งเป็น linear นะครับปุ๊บแบบนี้แล้วก็เลื่อนไปอีกคราวนี้จะเป็น narrow เรามาดูทั้งหมด4มุมมองนะที่เราเลือกไว้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมที่มันเป็นมุมองศาตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะหมุนองศาวิดีโอได้นะครับ แบบนี้ว่าเราต้องการที่จะหมุนประมาณไหนกี่องศานะครับ มันจะมีที่เป็นรูปกล้องตรงนี้นะครับ เรากดติ๊กไป เขาจะขึ้นแบบนี้มาให้ลองดูนะครับ ผมจะเลื่อนปุ่มสีแดงเนี่ยไปที่ตรงนี้ปึ๊บกว้างมากๆเลย แล้วก็แคบมากๆนะครับ กว้างมากนะซูมออกซูมเข้าฟึบแบบนี้ตามจังหวะที่เราทำเลยนะครับ พอเราเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เรามาลองดู แบบนี้นะครับ โอเค หรือว่าใครที่นะครับอยากให้มันติดตามตัวเราแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราถ่ายมาประมาณนี้ แล้วเราขี้เกียจ reframe ขี้เกียจเลือกลากจุดไปลากจุดมา มีฟังก์ชันที่ง่ายกว่านั้นมากๆครับ ก็คือการ track วัตถุหรือว่าติดตามวัตถุนะครับ ก็ง่ายๆครับ กดไปที่วัตถุที่เราต้องการอยากให้เขาติดตามนะครับ แล้วก็กดค้างไว้แบบนี้ เขาจะขึ้นกรอบสีเหลืองๆมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยให้เขา track จนเสร็จจนจบคลิปวิดีโอนะครับ พอเรา render ออกไปเนี่ย เราก็จะได้คลิปวิดีโอที่มัน track อยู่แต่ตัวเราแบบนี้เลย เราสามารถ stop track ได้แบบนี้ แล้วเรามาลองดูนะครับ มันจะไม่หลุดจากวัตถุที่เราได้ track ติดตามไว้เลย แบบนี้ครับ นะมันจะตามติดวัตถุที่เรา track เขาหรือว่าสั่งให้เขาติดตามนะครับ แบบนี้ง่ายมากๆ ถ้าเราต้องการยกเลิก track นะครับ หรือว่าติดตามวัตถุเนี่ย ให้เรากดติ๊กไปที่แถบสีเหลืองๆมันจะมีถังขยะเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็กดที่ถังขยะตรงนี้ ได้เลย แถบสีเหลืองเนี่ยก็จะหายไป อันนี้ก็คือขั้นตอนการ reframe ในแบบต่างๆนะครับ แล้วนะครับมาดูที่ด้านบนถ้าเกิดเราสมมุติว่าเราได้เฟรมที่เราต้องการเสร็จสรรพหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่กดส่งออกตรงนี้ เราก็สามารถที่จะส่งออกเป็น Export แบบ Fix Frame นะครับ ก็คือเฟรมที่เราได้ reframe ไว้นะ แต่ถ้าเกิดเป็น 360 องศาเนี่ย ไอสิ่งที่เรา reframe ไปเมื่อตะกี้นะครับ ก็ไม่มีความหมายเลย <laughs> เพราะว่าพอไปลงเนี่ย คนดูก็ต้องหมุนหรือว่าหันโทรศัพท์ตามทิศทางที่เขาอยากจะดูนะครับ รอบๆตัวเลยแบบ 360 องศา แล้วก็ที่มีจุด 3 จุดตรงนี้ เรากดติ๊กเข้าไป ตรงนี้นะครับ ตัวแรกเลยจะเป็น follow state stabilization นะครับ ก็คือเปิดกันสั่น สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดผมเล่นแบบปิดกันสั่นนะ เห็นไหมภาพจะโยกแบบเห็นๆเลย สังเกตดูที่ภาพรอบๆนะครับ มันจะโยกไปโยกมา แต่ถ้าเกิดเราเลือกเปิดกันสั่นผมขอเรียกง่ายๆว่ากันสั่นนะครับ กดติ๊กเห็นไหมด้านข้างตรงนี้จะไม่มีอาการสั่นเลยฟุตวิดีโอของเรานี่จะนิ่งกริบเลยนะครับ อันนี้ ต่อไปนะครับก็จะมี Snapshot เนี่ยก็หลายๆแอปเนี่ยก็จะมีนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจถ่ายภาพนิ่งครับเราถ่ายวิดีโอมาแล้วให้เราเลือกไปที่ Snapshot เลือกกดปุ๊บเขาจะโชว์ขึ้นแบบนี้ครับเราต้องการช่วงไหนเรากดไปเลย Snapshot ไปเรื่อยๆเลยครับพอเรา Snapshot ไปแล้วเนี่ยเราจะได้ภาพนิ่งมาอยู่ที่แกลเลอรี่ในมือถือของเรานะครับดูนะอันนี้ก็คือภาพนิ่งเนี่ยที่เราได้ snap ออกมาก็ไม่ได้ชัดอะไรมากมายแต่ว่าก็โอเคนะพอโพสต์ลง Facebook ได้นะสำหรับใครที่ขี้เกียจถ่ายภาพนิ่งแต่อยากได้ภาพนิ่งจากวิดีโอนะครับเราก็สามารถที่จะ snap ผ่านตัวนี้ได้เลยก็เดี๋ยว EP 3 นะครับเราจะมีการใช้งานฟังก์ชันต่างๆลูกเล่นต่างๆนะครับมาสอนเพื่อนๆอีกนะครับก็จะเป็นพวก Story ในโหมดต่างๆเนี่ยครับในพวก Story เราสามารถเลือกกด My Story อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับก็รอชมกันใน EP 3 นะครับสำหรับโหมด Story ตัวนี้เดี๋ยวเรามาเล่นกันให้ดูแน่นอนนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ